สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กันแล้วนะครับกับมาร์คตำรวจเอนะครับ วันนี้นี่จะมาพูดถึง Glock Glock ล้วนๆเลยนะครับ ก็คือ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผมไม่ใช่เป็น Glock fanboy นะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมมีความเชื่อว่ามีปืน โดยเฉพาะปืนที่ออกมาในในยุคเนี้ยนะครับ ที่สามารถทำออกมาได้ดีกว่า Glock นะครับ แต่ในอีกบริบทหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราต้องการอาวุธปืนที่มันสามารถเชื่อเชื่อถือได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็เป็นอาวุธปืนที่ดูแลรักษาง่าย หาอะไหล่ง่ายนะครับ Glock นี่คือที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ ก็การเลือก Glock เนี่ยก็คือเป็นสิ่งอะไรที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ คราวเนี้ยมีคนถามผมมาว่า Glock Gen ไหนที่ผมชอบที่สุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็คำถามนี้จะต้องตอบอย่างนี้นะครับว่าผมเคยใช้แค่ Glock Gen สาม สี่ และ ห้า นะครับ หนึ่ง กับ สอง เนี่ยไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยได้ใช้เลยนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะแตกต่างอะไรกันขนาดนั้น แต่ว่าตอนที่ผมยังเป็นตำรวจเนี่ยผมเคยซื้อ Glock สิบเก้า Gen สาม ไว้นะครับ ซึ่งในกฎหมายแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันเป็น gen เดียวนะครับ ที่คนในแคลิฟอร์เนียเนี่ยคนธรรมดาเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับ Gen สี่ Gen ห้าเนี่ยจะต้องเป็นตำรวจเท่านั้นนะครับถึงจะซื้อได้อ่าแคลิฟอร์เนียเป็นเป็นรัฐที่ไม่ค่อยเอื้อเรื่องกฎหมายปืนนะครับ มีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมดอ่าก็ Glock Gen สาม ตัวนั้นเนี่ยผมต้องบอกงี้ว่า ผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่า Gen สาม โดยเฉพาะตัว Glock สิบเก้า Gen สาม ตัวนั้นเนี่ย ผมไม่ชอบไกไกมันเป็นไกอะไรที่แบบ มันค่อนข้างจะฝืดนะครับ มันเป็นไกที่ค่อนข้างฝืด คราวนี้ พอเป็นตำรวจแล้วผมก็ไปซื้อ Glock สี่สิบเอ็ด Gen สี่ นะครับ ซึ่ง Glock สี่สิบเอ็ด Gen สี่ เนี่ยเป็นขนาด จุดสี่ห้า นะครับ ข้อแตกต่างของมันก็คือต้องบอกอย่างนี้ก่อน ไอ้ Glock Glock Gen สาม ในสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยก็คือ หนึ่ง ไก สอง ผิว ผิวของ ผิวของด้ามจับนะครับ เป็นผิวที่ลื่นมาก มือเปียกนิดนึงเนี่ยคือแบบลื่นจริงๆนะครับ ผมเลยต้องไปทำไอ้ stipple นะครับ ก็คือการทำการทำผิวใหม่ ผิวของผิวของด้ามจับปืนใหม่นะครับ ให้มันแบบขรุขระนิดนึง เวลากำเวลามือเปียกมันจะได้ติดนะครับ มันจะได้หนึบ คราวนี้เปลี่ยนมาเป็น Glock สี่สิบ สี่สิบเอ็ด Gen ห้า เอ้ย Gen สี่ เป็นจุดสี่ห้า นะครับ สิ่งที่พัฒนาขึ้นมาก็คือตัวที่ grip grip เนี่ยพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็จะจับหนึบมือกว่านิดนึง แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมามากมายนะครับ ไกก็โอเค งั้นๆนะครับ ดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนิดนึงนะครับ แต่เราเราสังเกตเลยว่าไอ้ไอ้ Glock ไอ้ Glock สี่ สี่สิบเอ็ดเนี่ย ที่ผมสิ่งที่ผมตัดสินใจคือ ที่ตัดสินใจที่ไม่พกมันต่อเนี่ยก็คือว่า อ่า มันเป็นปืนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเราเราเป็นคนเอเชียมือเราเล็ก ผมรู้สึกว่าจับไม่ถนัด เวลาจับขึ้นมาเนี่ยแล้วเวลาเล็งเข้าหาเป้าหมายเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับมือเรานะครับ แล้วเวลายิงเร็วๆเนี่ย การคุม recoil เราเนี่ย เมื่อเทียบกับปืนที่เป็นขนาดอ่ะเก้า มม เป็นขนาดที่เล็กกว่า รู้สึกว่ามันคุมได้ดีกว่า ขนาดผมยิง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยเป็น สี่ห้า เหมือนกันนะครับ แต่เพราะว่า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ด้ามจับมันบางนะครับ ผมสามารถคุม สี่ห้า ได้ดีขึ้น อ่ะ อันนั้นก็เลยขายทิ้งโละไปนะครับ คราวนี้มา Glock Gen ห้า ผมมี Glock สิบเก้า Gen ห้า เอ็ม โอ เอส อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าการพัฒนาของผิว ผิวไอไอ้ด้ามจับเนี่ย texture ของด้ามจับเนี่ยขรุขระขึ้นมากนะครับ จับแล้วหนึบมือขึ้นมาก ผมไม่ต้องไปทำอะไรเลยกับตัวปืนก็ถือว่าหนึบพอสมควรนะครับ มือเปียกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ มันก็ยังหนึบอยู่ อ่า แล้วสิ่งที่พัฒนามากๆเลยก็คือ หนึ่ง ผิวนะครับ การรมดำดีขึ้นมาก อย่าง Gen สาม Gen สาม กับ Gen สี่ เนี่ย ผิวของโลหะเนี่ยเขาจะเป็นผิว Parkerize นะครับ มันก็จะเป็นผิวที่ไม่ค่อยสวย แล้วค่อนข้างจะดูแบบไม่ประณีตนะครับ มันจะออกแบบเทาๆ ดำๆ เทาๆ นิดนึง ผมไม่ค่อยชอบผิวนี้เท่าไหร่ เมื่อเทียบกับผิว Tenifer ที่ Glock เคยใช้เมื่อในอดีตเนี่ย ผิว Parkerize เหมือน downgrade มาก มันแบบ มันคือผิวที่กรรมวิธีเป็นเป็นกรรมวิธีในการทำที่ถูกลงนะครับ แต่ Parkerize เนี่ยต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นผิวที่ทนนะครับ แต่พอมาเปลี่ยนเป็น เอ็น เอ ไอตัวผิว ดี แอล ซี เนี่ยอของ Gen ห้า เนี่ย เอ็น ดี แอล ซี ของ Gen ห้า เนี่ย มันพัฒนาขึ้นมาก เพราะว่าผิวผิวตัวเนี้ยมันเป็นมันให้มันให้อ่ารูปลักษณ์ภายนอกที่แพงขึ้นนะครับทำให้ดูแพงขึ้นและอ่ามันเป็นตัวที่ช่วยเก็บกักความไอเก็บกักน้ำมันในบนผิวโลหะได้ดีขึ้นนะครับ น้ำมันมันเหมือนจะอยู่นานขึ้นอ่าการกันสนิมเนี่ยดีกว่านะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พัฒนามาก ๆ เลยของ Gen ห้า ก็คือไก ไกนี่ผมบอกเลยว่า <laughs> พอเอา Gen Gen ห้า ไปเทียบกับ สี่ กับ สาม เนี่ย Gen ห้า นี่พัฒนาขึ้นมากจริง ๆ นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่เคยไปเปลี่ยนไกของปืนอะไรก็แล้วแต่ที่ผมมี ผมไม่เคยแต่งตรงนั้นเลย เพราะว่าหนึ่งการเป็นตำรวจในอเมริกาเนี่ย ใน แอล เอ เนี่ยตำรวจ แอล เอ เนี่ยมีกฎเรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนที่เยอะที่สุดนะครับ ปืนเนี่ยแทบจะทำอะไรมากไม่ได้เลย ยกเว้นติดไฟฉายติด red dot นะครับทำผิวได้ทำผิว texture แบบไอไอ stipple job ได้นะครับ แต่ห้ามทำมากเกินไป อ่ะ บอกเลยว่า Glock Gen ห้าเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมาก ผมมาถึงมาติดไฟฉายนะครับ ติด Red Dot อ่า เปลี่ยนศูนย์จากพลาสติกเป็นศูนย์ที่เป็นโลหะ ออกตรวจได้เลยนะครับ แล้ว Glock เนี่ยเป็นอะไรที่ยิงยิง คือมันปืนปืนมันไม่ขาดอยู่แล้ว ถ้าเราดูแลดีๆนะครับ แล้วก็ Glock สี่สิบห้า เอ็ม โอ เอส ที่ผม มีทุกวันนี้นะครับ Glock สี่สิบห้า เอ็ม โอ เอส เนี่ยก็คือคือเหมือนกับ Glock สิบเก้า ทุกอย่างเลยนะครับ การปรับปรุงไกปรับปรุง การรมดำบนผิวโลหะดีขึ้น นะครับ แล้วก็ Glock สี่สิบห้า นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ผมชอบที่สุด คือผมยิงเคยยิง สิบเจ็ด มาก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ไม่เคยครอบครอง สิบเจ็ด นะครับ แต่พอมาเทียบกันแล้วยิง สิบเจ็ด กับยิง Glock สี่สิบห้า เนี่ย ซึ่งเป็น เก้า มอมอ เหมือนกันเนี่ย ถึงแม้ว่า Glock สี่สิบห้า จะมีลำกล้องที่สั้นกว่าเล็กน้อยแค่ครึ่งนิ้ว นะครับ คนที่บอกอ๋อสิบเจ็ด กับ สี่สิบห้า เนี่ย สิบเจ็ด จะแม่นกว่า เพราะว่าลำกล้องยาวกว่า ครึ่งนิ้ว แต่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย มัน มันไม่แตกต่างกันเลยครับ ในในระยะที่เรายิงด้วยปืนพกเนี่ย ในระยะที่เรายิงด้วยปืนพกเนี่ย ไม่ต่างกันเลยระหว่าง สิบเจ็ด กับ สี่สิบห้า นะครับ แล้ว สิ่งหนึ่งที่ Glock สี่สิบห้า ทำได้ดีกว่า สิบเจ็ด ก็คือเมื่อลำกล้องมันสั้นลงเนี่ย อ่ะ ความไอ้ sight radius ก็คือความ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 ห่างกันระหว่างศูนย์หน้ากับศูนย์หลังมันลดน้อยลงด้วย โดยเฉพาะถ้าเกิดเรายิง ไอ เอ ศูนย์เปิดเนี่ยนะครับ การจับศูนย์ การจับศูนย์เนี่ยจะได้เร็วจะทำได้เร็วขึ้นนะครับ พอยิงไปปึ้งการ จับจับศูนย์มาอีกครั้งเนี่ยจะเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็ ความ balance ของตัวปืนถ้าเกิดเป็น Glock สี่สิบห้าเนี่ยก็จะได้กระสุนเพิ่มขึ้นมาอีก สอง นัดนะครับ ก็คือ สิบเจ็ด นัดเลย ก็จะเป็นถือว่าเป็นปืน full size ที่เหมาะสำหรับพกปฏิบัติหน้าที่นะครับ หรือว่าถ้าเกิด สรีระคุณให้ ทำได้นะครับ ก็สามารถพกเป็น อี ดี ซี พกเป็นการพกซุกซ่อนได้เหมือนกัน ซึ่งวันนี้ผมเพิ่งทำมาก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ อ่า แต่ ที่ ผมตอบคำถามนี้นะครับ Gen หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมชอบ Gen ห้า มากที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าเอาจริงๆ Glock เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย จากหนึ่งไปสองเปลี่ยนไม่เยอะ จากสองไปสามก็เปลี่ยนไม่ค่อยเยอะ จากสามไปสี่ก็เปลี่ยนไม่ค่อยเยอะ จากสี่ไปห้า ผมว่าจากสี่ไปห้าเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนเยอะพอสมควรเลย นะครับ อ่า คราวนี้มาถึงคำถามหนึ่ง Glock สิบเก้า M O ไอไอ Glock สิบเก้า Commando Glock สิบเก้า Commando ที่อเมริกาเนี่ยไม่มีขาย นะครับ แต่ที่ผมไปดูมาคือมันคือ Glock สิบเก้า Gen สาม นั่นเอง ถ้าเกิด อ่า ถ้าเกิดเป็นเป็นปืนกระบอกเดียวที่คุณสามารถซื้อได้ ถือว่าเป็นปืนที่ไม่เลวเลยนะครับ แต่ว่าเราจะเอาไปเทียบกับปืนที่เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ย คือไปเทียบกับ Gen ห้า ยังไง Gen ห้า มันก็ดีกว่านะครับ ถ้าสามารถซื้อ Gen ห้า ได้ ผมแนะนำให้ซื้อ Gen ห้า นะครับ ให้ skip Gen สาม หรือว่า Glock Commando อะไรไปเลย ให้ซื้อ Gen ห้า ไปเลย เพราะว่าโดยเฉพาะถ้าเกิดสามารถซื้อเป็น M ตัว เอ็ม โอ เอส ที่พร้อมติด Red Dot ได้นี่ยิ่งดี เพราะว่าตอนเนี้ยบางทีเราอาจจะยังไม่รู้ว่าเราอยากจะติด Red Dot หรือเปล่า แต่ถ้าในอนาคตเราอยากจะลองลอง Red Dot เนี่ย เราก็ไม่ต้องไปซื้อสไลด์ใหม่นะครับ เราไม่ต้องไปซื้อสไลด์ใหม่ ไม่ต้องส่งสไลด์ไปปาดนะครับ ตัว Glock เอ็ม โอ เอส เนี่ย เอ็ม โอ เอส System เนี่ย มันอนุญาตให้เราพร้อมติด Red Dot ได้เลยนะครับ ไม่ใช่แพลตฟอร์มในการติด Red Dot ที่ดีที่สุด แต่ว่าถ้าคุณอยากจะลองติด Red Dot ก็ได้ครับ แล้วก็ไอความไม่ perfect ของมันมันก็มีวิธีแก้ให้มันให้มันแก้ไขปัญหาที่ไอตัวตัวระบบติด Red Dot ตัวนี้ให้ดีขึ้นก็มีนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมไม่ได้เป็น Glock fanboy ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง Glock แต่ผมต้องบอกงี้เลยว่า กรมตำรวจหลาย ๆ กรมที่เปลี่ยนไปเป็นปืนยี่ห้ออื่น บางกรมในในอเมริกาเนี่ยเปลี่ยนไปเป็น Walther พี ดี พี อ่ะ หรือว่าเปลี่ยนไปเป็น Sig Sauer อะไรก็แล้วแต่ แต่บางกรมกลับมาพก Glock นะครับ เพราะว่าอะไร ถ้าคุณถ้าคุณพก Glock เนี่ย โดยเฉพาะในเมืองไทยนะครับ ผมไม่ผมจะไม่แนะนำให้ตำรวจนะครับ ผมจะไม่แนะนำให้ตำรวจหรือทหารไทยเนี่ย ไปเล่นปืนแบบยี่ห้ออื่นที่มันนอกเหนือจากปืนในแบบปืนที่อยู่ในกระแสนะครับ แล้วปืนที่เราสามารถหาอะไหล่ได้ง่ายที่สุดในประเทศไทยเนี่ยก็คือ Glock นะครับ ก็คือปืน Glock เวลาอันนี้ผมผมน่าจะพูดหลายทีแล้วก็คือ เวลาของแต่งบริษัทจะออกของแต่งของปืนมา ก็จะออกของ Glock มานะครับ ก็เป็น Glock เก้า มม นะครับ ส่วนมากจะออก Glock เก้า มม มา คุณต้องการซอง ถ้าเกิดคุณมีปืนยี่ห้อแปลกๆ รุ่นแปลกๆ โชคดีในการหาซองครับ แต่ Glock เนี่ย คุณมี Glock สิบเก้า Glock สิบเจ็ด Glock สี่สิบห้า Glock สี่สิบห้า เนี่ย มันสามารถใช้ใช้ซองเดียว Glock สิบเก้า ได้นะครับ โดยส่วนมากแล้วนะครับ ของแต่งซองเกลื่อนกลาดไปหมดนะครับ แมกกาซีนหาง่าย ดูแลรักษาง่าย เมืองไทยเป็นเมืองร้อน Glock เนี่ยมากับการรมดำผิวที่ค่อนข้างดีพอสมควร ทั้ง Gen สาม สี่ ห้า นะครับ อ่า เรื่องสนิมนี่ก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แล้วการที่ว่าปืนเนี่ย ในส่วนที่เป็นด้ามมันเป็น พอลิเมอร์หรือพลาสติกเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องสนิมนะครับ ก็จะไม่เหมือนกับพวก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ด้ามอาจจะเป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมอลลอย นะครับ ที่เราอาจจะต้องมากังวลเรื่องสนิม เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่ความเป็นเมืองที่ร้อนและความชื้นสูง มันทำให้เหงื่อเราออกมากขึ้นนะครับ มือเนี่ยชุ่มๆเนี่ยไปจับสมมุติปืนเป็นเหล็ก มือไปจับปุ๊บ ถ้าคุณไม่ล้างเนี่ย เหงื่อเหงื่อเรามันมีเกลือเนี่ย เหงื่อเหงื่อของคนเรามันมีเกลือผสมด้วยเนี่ย เดี๋ยวขี้สนิมก็มาครับ ถ้าเกิดปืนลมมันไม่ดี นะครับ หรือบางทีให้ลมดีๆเนี่ย ไปถามคนที่เล่น Kimber ได้ว่า เป็นยังไงนะครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ นานนิดนึง สิบสาม สิบสี่ นาที ก็ประมาณก็ยังดีนะครับ ต้องขออภัยก็นั่งกินไอติมครับ พอดีโดน ยำวุ้นเส้น ที่เผ็ดมากๆนะครับ ก็เลยต้องนั่งกินไอติมระหว่างพูดนะครับ นี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไร มีคำแนะนำอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ